ละใครอะกุระเฮ้ย
เฮ้ยสาวสวยจีบได้ไหมคะ
อุ้ย อ่าอ่าอ่า
เอ้ยไม่สวมร่างผู้ชายก่อนเออสวัสดีครับ
แฟนคลับ Official
โอ้มันขึ้นมาได้ไงอะโอ้ยตัวอะไรอะอ๋อปลาบินนะ
ปลาบินไงปลาบินปลาบินปลาบิน
โอเคนะผมทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft ในอ่ะอุ้ยเสียงอะไรทุกคนเฮ้ย
ได้อาชิเมนด้วยเธอเมื่อกี้เราฆ่าได้ตัวได้อะไรมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ โอเคทุกคนเราอยู่กันในเอาชีวิตรอดในแพหนึ่งร้อยวันนะครับทุกคนแต่ว่าฮะเฮ้ยมันโอ้ย
เอ้ยเธอ เธอดูมือเขาดิเขาฆ่าตัวเมื่อกี้แล้วได้
อ๋อเราอยู่ในกันในมอดโจรสลัดแล้วอยู่ในแพไว้ทุกคนคือตอนนี้เราติดเกาะอยู่นะทุกคนนะติดไม่ได้ติดเกาะติดแพทุกคนนะโอเคเอาไปฟาดใครได้บ้างอ่ะไหนลองดูดิ
นี่เธอเอาไป เธอดูสังเกตดีๆดิมือเขาดิ
เนี่ย
ดูดิ
เอ้ยอ๋อทุกคนตอนนี้เราสลับร่างกันนะครับเป็น BossLP
รวมร่างรวมร่างไม่สลับร่าง
ผสมเออรวมร่างเออรวมร่างรวมร่างนะโอเคทุกคนตอนนี้คือเราติดแพอยู่นะคือของที่มันกำลังจะลอยมาหาเราหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวว่าตอนนี้คนที่ลอยมาหาเราคือกูละใครอะกูละเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสาวสวยจีบได้ไหมคะ
อุ้ย อ่าอ่าอ่า
เอ้ยไม่สวมร่างผู้ชายก่อนเออสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับอุ้ย
เอ้ยเอ้ยสวัสดีค่ะแปลกเลยอะ
อุ้ยอุ้ย หวัดหวัดค่ะเฮ้ยอ๋อสวัสดีครับผมเออ <coughs> โอ้สวัสดีครับ
เอ้ยคนเป็นผู้หญิงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนะเป็นผู้คุณเป็นผู้หญิงคุณดูดิ
นอนดีกว่า
อ่าเออเออคุณมาทำอะไรกันงะเออมาทำอะไรกันงะ
เออเราติดต่ออะ
อ๋อเอางั้นนอนก่อนอ่ะนอนก่อนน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 อนโอเคนอนก่อนดีกว่าค่อยคุยกันเนาะโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะอ่ะ
อ่ะไม่เราลอย
อุ้ยคุณคุณนอนสิครับคุณบอสจุงคุณบอสจุง
โอ้ย เอ้ยได้
<laughs> ไม่นอนอ่ะโอ้ยเช้าแล้ว
เอ้ยให้ตื่นไง
เอาไปไหนแล้ววะกุระอ้าว
นู่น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 
อ๋อนี่นี่
ตาบอดหรือตาบอด
คือเราอะตกเครื่องบินมาเว้ยกุระแล้วแบบว่าเราต้องมาติดแพที่เนี่ยคือในเครื่องบินมันมีแพแบบนี้พอดีไง <laughs> เครื่องบินมีแพงงจัง
ไม่เราไปเจอแพกลางทาง
เออเราก็เลยมารอตรงนี้
เอ้ยดาบไม่ดีเท่าดาบเราอะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกุระให้ของมาทำไมอ่ะเออแล้วตรงนั้นคือเครื่องบินที่จะมารับเราหรือเปล่ากุระหรือไงใช่ปะเครื่องบินที่จะมารับเราหรือเปล่าหรือไงคุณกุระคุณรู้ปะเนี่ยตรงนั้นอ่ะมันคือเครื่องบินที่มารับผมเหรอหรือไงอะไรอ่ะ
นี่อันนี้ไป
มันโจรอ้าวเหรอโอ้แล้วผมจะกลับบ้านยังไงอ่ะเอ้างั้นงั้น
อ๋อ นั่น
ยังไงดีอืมอันตรายเดี๋ยวพากลับเฟิร์สว่าไงอ่ะเฟิร์ส
ก็ได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงเขาเขาขอทำอะไรนิดนึงก่อน
บ้านอยู่ไหน
นี่ใส่เสื้อเอ้ย
อ๋อ
เสื้ออะไรดูน่ารัก
เสื้อคุณคุณนะเธอ
เออคุณคุณ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ประเทศไทยอ่ะอ่ะ
อุ้ยโอ้
ฮะโอ้ยนี่ของอะไรเนี่ยโอ้ย
รุนแรง เอ้ยเมื่อกี้คุณมาทำอะไรอ่ะมันมีผีเสื้อด้วยอ่ะ
โอ้ กุระบ้านเราอยู่ประเทศไทยโอ้โห
เดี๋ยวไปที่เขา เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ฝีมือคุณแล้วนะเราไม่เกี่ยว
กุระคือตอนนี้บ้านเราอยู่ประเทศไทยเว้ยแล้วทีเนี้ยคือแบบว่าอุ้ยขอบคุณครับงั้นเอางี้กุระเราคงเราควรเราควรต้องมายึดเรือโจรใช่ไหมเราก็เอาเรือโจรกลับบ้านถูกปะใช่ปะ
โอ้ ดีถ้าเรา ฮะ
โอเค
ยังไงวะนี่เธอเขาอันเขาเอาอันนี้ให้เธอเดี๋ยวนี้นี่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 ไป
ได้เลย ไหนอะ อะไรอะ โอเคขอบคุณครับอะไรอะ Metal Staff
เธอลองขวาค้างดูดิ
โอ้อะไรอะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากทุกคน
มันคือคาถาเวทมนต์เธอ
อ๋อโอเคโอเค
เขาเตะกับมือเองเนี่ย
อือหือไปเธอเรานั่งรถกันไปดีกว่าไม่นั่งรถนั่งเรือโอ๊ยอะไรเนี่ยทุบทำไมอ่ะฮะให้นั่งคนละคันเหรอหรือไงหรือนายจะนำไหมล่ะเพราะว่าอันตรายถูกปะอย่าเพิ่งไปอ่ะฮะอ่ะฮะ
ไป หรือ เอออ่ะอ่ะ เฮ้ย นั่นดิ อืมอืมอืมอย่าไป
มีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้คือมันมีของที่ดีกว่า
ได้ดิได้
Netherite ไหมอุ้ยเกินไปไหมอ่ะอุ้ยโอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลย
เฮ้ย
Lightning Sword อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถ้าตีอ่ะโอ้โหได้เป็นดาบที่ดีมากเลยอ่ะแต่ว่าคาถาน่าจะดีกว่าไหม Pickaxe
นั่นดิเขาทำมาระยะไกลเฉย
อ่ะ Pickaxe of Speed Pickaxe แห่งความรวดเร็วจริงไหมเร็วจริงปะไม่เห็นเร็วเลยอ๋อขุดไม้นี่หว่าเออเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะเอาพูดตรงพูดถึงเร็วอยู่มันต้องขุดยังไงวะพูดตรงอ๋อโทษโทษโทษ
ๆนั่นดิ อืม พูดตรงคืออะไร <chuckles>
ขอโทษละกันนายนายจะให้เราทำอะไรอ่ะให้รอเหรออุ้ยดาบอะไรอ่ะแกเอาไปเลยเหรอเอาสรุปไปยังเนี่ยไปเลยเหรอโอเคไปไปโอเคไปไปไปขับไปเลยไป
เฮ้ย อ่ะ พายไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเราว่ายน้ำ <laughs> ไม่ขับเรือมาแล้วว่ายน้ำทำไมเฮ้ยอ๋อเขาบินได้ว่ะเฮ้ยต่อทางขึ้นให้หน่อยดิแกต่อทางขึ้นให้หน่อยมีทางขึ้นไหมหืม
ไม่เขาเขาไม่ เอ้ย มัน เอ้ยผมมีวิธี ผมมีวิธี
อ่ะฮะ
อะชึบอืม
โอ้ยโอ้โหเก่งมากเลยเธอยอดสุดยอด
ใช่เห็นไหม
โอเคโอ้โหโอ้ Lightning Sword ไป Lightning Sword ไป Lightning Sword Lightning Sword เอาดิเอาดิเฮ้ยตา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 ยเธอโอ้ยคุณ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 โอ้โหลงน้ำก่อนเกือบไปเกือบไปไม่มีทำลายใช่ปะไฟไหม้เรือเดี๋ยวนะโอ้ย
มันต้องทำลายนี้ด้วย ทำลายไฟไหม้ เฮ้ยทีเดียวตายเลยอะ
อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยตกน้ำอ๋ออ๋อมันลงมาข้างล่างหมดเลยเธอโอเคเราเข้าขึ้นไปนะซื่อบื้อตกน้ำอีกอะพวกเราอะ
เฮ้ยในกล่องมีของเพียบเลย
เออเธอเขาไม่มีทางไปอ่ะมีทางไปไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีทางไปงั้นเดี๋ยวเขาขุดบล็อกตรงนี้นะ
เอ้ยให้เขาตกน้ำ
เออคุณกุลาคุณกุลาคุณมาช่วยผมก่อนเร็วผมไม่มีทางไปแล้วมันไหม้หมดแล้วอ่ะคุณต่อทางที่มันไม่ไหม้ผมได้ไหมเออเออโอเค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 ขอบคุณครับไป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 ขอบคุณครับผมเนี่ยตัดไฟก่อนตัดไฟตัดไฟตัดไฟไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อ่ะ ตัดไฟ
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวขุดอันนี้ไปก่อนดีกว่าเผื่อแบบเราไม่มีทางหนีทีไล่จะได้เผื่อแบบขุดไม้ไปทำนั่นด้วยโอเคไปไปไหนโอเคโอเคเธอไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคอะไรหรอเอาอาหารก่อนได้ไหมได้ปะเอาอาหารก่อนดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าเราสู้ไม่ได้โอเคโอ้โหแอปเปิลอะไรอะ
นี่นี่นี่ หมดแล้วปะ อ๋อข้างบนยังมีอยู่
Electrify Apple Golden Apple โอ้โหโอ้โหเป็น Golden Apple ที่สุดยอดมากเลยเธอ Legendary V ใช่ใช่เธอเอาไปแล้วคนลูกคนละลูกอุ้ยในนี้มีอะไรโอ้โหในนี้ของก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงเธอเอานี่เขาเอ้ามันโยนไม่ได้อุ้ยดามแอปเปิลคืออะไรเอาของในนี้ไปให้หมดเลยปล้นไปปล้นไปปล้นปล้นมานี่มานี่โอเคโอเคโอ้โหอะไรอะโอเคสวย
ใช่หรอ ใช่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  ฮะ เขาเห็นมันมีตัวด้านบนด้วยอ่ะต้องยิงตี spawn มันทำลาย spawn มัน
โอเคโอเคไปไหนอะอุ้ยของดีมาก
เขาเห็นด้านบนมี spawn ด้วยอ่ะ
เอาไปเอาเก็บแค่เพชรเนาะนายแล้วถ้าแล้วถ้าแบบว่าเราจัดการได้เนี่ยนายจะมีของให้เราดีๆกว่านี้ไหมเนี่ยอยากได้โอเคโอเคดีเลยโอ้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 ยอะไรอะโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย เขามือลั่นไปยิง
ข้างบนน่ะเธอโอ้โห
ใช่มันมี spawn กำลัง
โอเคไปไปไป
มือลั่นเผลอไปยิงมัน
ไปไปไปข้างล่างก็มี spawn อยู่นะเธอแต่ไม่เป็นไร
โอเค เจ้า
ใช่เห็นปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปตีก็ได้
โอ้ยตกตกตกโอ้โห
เอ้ยนี่ spawn แก๊ส
ข้างล่าง
มาดูแก๊สดิบิน
ไง ไงล่ะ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 
ชอบยิงมันโห
เออ เออมาดิมาดิเออขุดขุดก่อนโอเคขุดแล้วขุดแล้วเธอมาดิมาดิมาดิหุ้ยคาถาแรงมากคาถาแรงจัด
ธนูนี่ย้อยจัด แก๊สนี่ธนู คาถาย้อยจัด เดี๋ยวตายคาถาทีเดียวตายอ่ะ
คาถาคาถา คาถาทีเดียวตายนี่ไงล่ะอุ้ยตกน้ำอีกแล้วโอ้โหนายช่วยหน่อยเร็วโอ้โหโอ้โหขึ้นไม่ได้แล้วว่าแก
อุ้ยอันนี้มีของดีมาก เฮ้ยตอนนั้นมีวงจรอะไรด้วยอ่ะน่าจะเป็นใบพัดเรือหรือเปล่า
เราไม่มีทางขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต่อนี้ขึ้นแล้วกันได้อยู่โอเคอึ๊บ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 
วงจร นี่นี่ นี่แต่มันหมดแล้วจัดการมันหมดแล้ว
โอ้ยโอเคหมดยังอะแกหรือยังไม่หมด
อุ้ย หมดแล้วอะแก
แกอะไรอะ Efficiency V Fortune หกโอ้โหเกินไปไหมอะ Fortune เยอะมากเอ้ยธนูอะไรอะเธอ
มันอ๋อขอโทษเมจิกโบ
ใช่เหรอเธอมีด้วยเหรอ
ใช่เขารวยมากเลยว่ะ ทีก็ระเบิดดูดิ
โอ้ยเธอเขาตาย
ไม่โดนเธอนี่เขายิงไปนู่นอ่ะ
โอ้ยตายหมดเลยเนี่ย
เห็นไหม <laughs> มีทองข้างล่างด้วยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงจะตะเออ
เดี๋ยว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  เอาอยากได้ไหมเอาไหมของดีไหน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 ของดีเนี่ยนี่ไงอ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยขอบคุณครับโอ้โหหุย
โห
Magic Bow นี่ไงนี่ป้าที่เป็นระเบิดอ่ะนี่ป้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปไหมอ่ะเรื่องไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกนี้ออกโอเคอันนี้มีแล้ว
เธอต้องเคลียร์เคลียร์ของ
ตาม speed อุ้ยอ๋อความเร็วโอเคอุ้ยนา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 ยอันนี้คือยกมาทั้งตระกูล
<laughs>
คิมิซึโนะยายบะแล้วปะเนี่ยฮะใช่ปะเนี่ยนี่ยกมาทั้งตระกูลเลยเหรอ
เอ้ยนี่นี่มีมีหอกด้วย
อุ้ยเธอเจ็บไหมอ่ะ
หอก
มันเจ็บไหม มันเจ็บไหมเธอ
มันเจ็บไหม
โอเคโอ้ย
ไอไอ
สุดยอดเลย
สตาร์
โอ้จะตายจะตายโอ้
เอ้ยอ่านอะไร
ตายเอาจะตายเอาเอาอีกไหมโอ้โหนายคือแค่นี้ก็น่าจะพอละคือเยอะเกินไปไหมอ่ะบางทีอ่ะเฮ้ยเขาผมเจ็บอะไรไม่รู้ทุกคน
อันนี้น้ำแข็ง หรือยิงเมื่อกี้
งงมาก
<laughs> สปีดส
โอ้ยเจ็บเดี๋ยวพากลับบ้านโอเคโอเคพากลับบ้านหน่อยประเทศไทยนะกลับยังไงดีอ่ะหรือหรือไปประเทศอื่น
ตาร์ กลับแบบนี้ไง
โอ้
<laughs>
โอ้ย
คอนเลิศ
คุณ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 พากลับประเทศไทยเอ้ยหรือหรือว่าไม่กลับประเทศไทยดีนายหรือไปประเทศไหนดีหรือว่ายังไงดีไปไหนดีอ่ะเอางี้ดีกว่า
ไป ไปประเทศ
ไปเยอรมันอ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาไม่เอาเราไปนี่ดีกว่าไปประเทศอพอลโลครับดีกว่า
อ๋อไปไหม
ประเทศนั้นดีนี่เขาบอกว่าประเทศนั้นดูแลดีมากเลยมีหุ่นที่เขียนว่า firstjung ด้วยอะ
อ๋อไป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 เลยไปเลยวู้ฮู้เอ๊ะฮะ
ไม่ใช่ ไอ้นั่น
นี่หรออันนี้อะไรอ่ะฮะ
ใช่ที่ต้องมารับเราปะ
อันนี้เรือที่มารับเราใช่ปะใช่ปะเนี่ย
น่าจะใช่แหละ
เออใช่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 ไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยเราติดบั๊กอ่ะโอเคโอเค ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยลองขึ้นไปดูดิ
ขึ้นไง
ทำทางขึ้นให้เราหน่อยดิแกกุละกุละทำให้หน่อยเร็วนี่
โอ้ก๊อปอะ
โอ้กุละโอ้กุละโอ้โอ้สุดยอดเลย
โอ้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 
อ๋อนี่ไงเออใช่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 เขามารับเราพอดีเลยโอเค
ไม่มีคนด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะเขาให้อะไรเราอ๋อให้ enchant ก็ได้นะเปิ้ล
โอเคเอาไปงั้นเออผมจำได้ว่าการกลับมันต้องมี river ขอ river หน่อยมีไหม
ไม่เว้ย
ใช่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 
เปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
แบบ
warp ไปเลยนะขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยพวกผมอะโอเคไหมเอาเดี๋ยว
ไม่เห็นวาร์ปเลยอ่ะ
เอามันไม่เห็น warp อะโชคดีโอเคไปละบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะไปเลยเธอพร้อมนะห้าสี่สามสองหนึ่ง
บ๊ายบาย
อ้าว
อ้าวไม่เห็นไปเลยนี่นี่เธอลืมนี่
อ้าวกุระมันไปไม่ได้ ไม่อ๋ออ๋ออ๋อเราต้องมีอันนี้ด้วยใช่ไหมโอเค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 ต้องมีคำทรงคำสั่งอะไรนิดนึงแหละยกทรงละไหนดูซิข้างในมีอะไรอ่ะต้องไปยังไงอ่ะสรุปกุระหรือว่า
เธอลืม นี่แล้วเราก็เอาริเวอร์มาแล้วก็จึ๊บอ้าวไม่ไปอ้าว
อ่ะฮะ ไม่ไปติดนี่ก็ได้ไปแล้วทุกคนผมติดอยู่นี่ก็ได้อ่ะ <laughs> แล้วเราวันแล้ววันหลังเราจะมาเจอกันที่นี่ใหม่ทุกคนนะเผื่อแบบวันหน้าที่ชาติต้องการเราก็จะกลับมาเจอกันที่นี่นะครับทุกคน โอเคทุกคนผมไปแล้ว
นี่ไงจริงๆมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ว้ามาที่บ้านแล้ว
เฮ้ยโอ้นี่ไงโอ้โหบ้านโอ้โหบ้านอย่างนี้อย่าเอาเลยบ้านอย่างนี้เอาเลยกลับอ๋อ
โอ้ <laughs>
กลับมาเกาะดีสุดแล้ว